โอ้โหงานเข้า เดินเข้ามาครับสวิงหาย โอ้โหไม่มีสวิงจบละ เราได้ปลาก็ไม่มีสวิงใส่นะครับ เดินดูก่อนมีปลาเปล่า ลองเดินดูดิ ลองเทสไม้ก่อน เชือกมันกัดมันมีกัดลูกปลาอยู่หัวเนี่ย ตอนลงมาที่แรกอะ กัดอยู่ช่วงไหนก็ไม่รู้ จำจุดไม่ได้ โอ้ยขึ้นน้ำตัวเริ่มเลย เฮ้ยฝั่งนี้ขึ้นน้ำดีว่ะ ฝั่งนี้น้ำไม่ค่อยดีแต่ว่า มีปลาขึ้นน้ำตั้งหลายตัวแล้ว เนี่ย นะ ปลาอะไรขึ้นน้ำนะ ปลาอะไรขึ้นน้ำ ขึ้นน้ำดีนะ โดนเลย เรื่องไม่มีสวิงนะเลยทำไงเนี่ย สวิงล่วงหายครับ ใหญ่ไหมเนี่ย โอ้ไซส์สวยนะครับ ไซส์สวยเลยอ่ะ ก็มีตัวนะครับท้องนา โอ้โอ้แรงดีด้วย นี่ครับ แล้วอันนี้ก็เป็นแรปเตอร์สีฟ้าครับผม มันมีขึ้นน้ำเยอะนะครับแต่ว่าปลามัน น่าจะอยู่ลึกอะแล้วน้ำมันไม่ค่อยดีดูนะสีน้ำนี่ ส้มๆนะปลาน่าอยู่ติดพื้นนะ อาศัยลากๆย้ำๆเอาเห็นตรงขึ้นน้ำมาตีใส่ครับ โอเคผมแรปเตอร์สีฟ้าไซส์สวยเลย ปลาเป็นแผลตรงครีบหน่อยนี่ โอเคครับผมฝากด้วยครับผม เอาจนสำเร็จครับซื้อจนได้แต่ว่าสวิงหายเซ็งเลยโอเคครับผม ทีเล็กตีปลานา นะปลาอะไรขึ้นน้ำ เฮ้ย เอาโดน โดน โดนเฉยเลย เอา ต้องลากไวๆนี่กัด แต่ว่าหลุด หามึงเอ้ย ต้องลากไวๆถึงกัด ไอ้ปลาบ้า เอากัดลูกปลา งงกับปลาตรงนี้เลย มาลองลากไวๆดิ เฮ้ยกัดจริงด้วย ไอ้เป็ดเอ้ย ลากกระช้าไม่กัด ลากไวๆดันกัด โอ้โห โอ้ไล่กัดเขาดีเลยโอ้โอ้โอ้ เอาโดนเลยโดนเลยโดนเลย เพิ่งรู้หลักทีเล็กครับผม ทีเล็กปานะ โอ้โห เอาเรื่องครับต้องเสียงดังๆครับเสียงไม่ดังไม่กัด ผมมาตีไปรอบนึงแล้วผมจะบอกว่ามันกัดกวนตีนมากเลย กัด ไม่โดนกัดไม่โดนลากกระช้าครับจะใช้ทีเล็ก ตามไล่กัดเป็นพายุเลยอะ โอ้โหเอาเรื่องครับผม เนี่ยครับ ทีเล็กกับปานาก็ใช้งานได้ดีเสมอนะครับ ลองดู โอ้โห ท้องนาครับนี่ก็ บางคนถ้าตั้งกาดเดินบินแล้วเจอปลานาครับ ไม่ต้องยังไง ค่อยๆ การสวะ เปิดไปแค่หน่อยเดี๋ยวพอพูดผิด เปิดไปแค่แบบให้มันแตกง่ายๆนะครับถ้ามันไม่มีขยะที่มันแบบกิ่งไม้ที่มันแข็งแรงแบบ ต้นใหญ่ๆครับเปิดนิดเดียวพอเปิดเอาไว้เลย พอปลากัดสะกิดหน่อยมันก็ติดแล้วนี่ ทีเล็กครับผม โอ้ลากเราๆครับ กัดตั้งหลายตัวเมื่อกี้เนี่ย ผมก็ว่าอยู่ปลามันมีแต่ว่าผมมารอบสองแล้วเนี่ยรอบแรกกัด3 ทีไม่ได้ตัวนะครับ กัดแบบไม่โดนเหยื่อครับ ก็ รอบนี้เหยื่อติดทีเล็กมาครับใส่คันเบ็ดมา ก็ตีเลย ลากช้าก็ไม่กัดครับต้องลากไวๆครับ ชอบความเราๆครับชอบความรุนแรงปลาตรงนี้โอเคครับผมนี่รู้เรื่องไงทีเล็กครับผมฝากด้วยครับผม นี่ครับปลานาก็ใช้ได้ครับ ไม่ใช่แต่ว่าชะโดนะครับ ช่อนนาก็กัดดีครับผมลองดู สุดยอด เหมือนจะมีตัว ไอ้ตรงนี้มั้งที่นานๆได้คอกชะโดไป เฮ้ยคายก่อน คายก่อนซะงั้นอะ ไปเดี๋ยวปล่อยไปแล้ว ปล่อยไปเป็นเลี้ยงลูกมัน ลูกคอก นะครับเดี๋ยวปล่อยไปเดี๋ยวเขาวิ่งเข้าไปหาลูกมัน ตกสั่งสอนไปคอกนิดเดียวเอง ไป สั่งสอนไป หนึ่งรอบก็เดี๋ยวซื้อลอตเตอรี่ครับตกปลาด้วยซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วย อยู่ข้างในครับต้องยกถังขึ้นครับยกกระติกน้ำขึ้นเลยครับ ครับ อ๋อมันจะแน่นหน่อยตัวไม่ค่อยโตครับแต่ตัวน้อย นี่ครับแต่ตัวน้อย
อ๋อ
ช่อนตัวน้อย
อืม
ตกปลาด้วยซื้อหวยด้วย มี8118ไหมครับ เอา
อันนี้เหรอครับ
อัน ครับ กำลังจะซื้อหวยเลขอะไร
คะ
กำลังจะซื้อหวยเลขอะไร ลอตเตอรี่ข้างทาง เอาเลขอะไรดูอันนี้ บอกมาก็ได้
ดู ดู
81ไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีครับ
เอาเลขอะไรป่ะ
ฮะ
เอาเลขอะไร
59
59
59ไม่มี
ไม่มี
หลักห้ามเลยนะ 5 5 6
99
99
99มี
99มี ชุดเท่าไหร่ครับ
220
ขอ99เหรอ
เดียวไม่มีเหรอ
เอาสองใบแหละ
ใบเดียวไม่มี
เอา12 ล้านไปดิ
อืม
คนละ6 ล้าน <laughs> โอเคเอาแค่นั้นแหละ ตกปลาอยู่ มาชมกันนะครับ เจอท้องนาก็ต้องจอดแวะตีนะครับ ปลาช่อนท้องนา บางนาเราชุกฟุกเจอรวยเลยนะครับ บางฟุกกับบางนาก็มีบางนาก็ไม่มีครับ มันต้องลอง sample ดูเหมือนว่าน้ำมันลดลงไปนะ รู้จักฟางแล้ว ปกติน้ำน่าจะเยอะกว่านี้ ติดเดือเฉย ติดเฉย ตัวเล็ก เอ้าไม่เล็กอ่ะ ปล่อยมาแล้วกัน ติดส่วนที่แข็งอีก ติดของขอเลย ขอโทษ แต่ปล่อยนี่ปล่อยไปนะครับ เฮ้ย อ่ะปล่อยไปไหนตั้งใจจะปล่อยแล้วปล่อยไปอ่ะ ตัวก็ปล่อยเดี๋ยว ก็เอาบ้างปล่อยบ้าง ตามภาษานะ วิดเบาๆนะ ติดเฉย ตัวเดียวเอง ไปหาที่ใหม่ดีกว่า หาไม้ใหม่